<laughs> ในบาซ่าเชียงใหม่ขึ้นป้ายบอกไม่มีเงินจ่ายลูกน้องแล้ว <laughs> นะครับ โอ้ท่านผู้ชมนี่ฮะ ดินแดนแหล่งเมืองหลวงนะแหล่งเมืองหลวงของเสื้อแดง นะครับ ทักษิณเพิ่งไปมาหยกๆเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะครับโอ้โหไปนี่นะประชาชนนี่ประชาชนเชียงใหม่นะเจ้าแห่ไปต้อนรับนะเจ้าต้อนรับท่านทักษิณนะเจ้า <laughs> นะเป็นไงไปต้อนรับที่ทักษิณที่กาดอะไรสักอย่างกาดหลวงหรือกาดอะไรนะที่ตลาดที่ดังๆอ่ะนะที่เขาขายแคบหมูเยอะๆนะ นะโอ้ยนะครับ เป็นไงล่ะครับตอนนี้ยุคเศรษฐาจะได้เป็นเศรษฐีตอนนี้ไม่ได้เป็นเศรษฐีนะเจ้า มีไผ่ได้เป็นเศรษฐีบ้างกะเจ้า นะคนเจียงใหม่นะเจ้า นะ โอ้โห ตอนนี้เรียกว่าเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่านะครับอย่าว่าแต่เชียงใหม่นะฮะนะ ในกรุงเทพก็เดือดร้อนห้างดังตอนนี้ก็ ปิดตัวนะห้างดังตอนนี้ก็ร้านก็เงียบโบเบ้ตอนนี้ก็เงียบ นะครับ เรียกว่าล้างไปทั่วประเทศตอนนี้ ล้างเป็นเสียงเดียวกันนะแม่ค้าบ่นเป็นเสียงเดียวกันบอกโอ้โห นะ ช่วงนี้ค้าขายเงียบมาก นะครับ โอ้ยนี่ขนาดตลาดไนท์บาซ่าที่เชียงใหม่ปกติมันคนเยอะไม่ใช่เหรอนะปกติมันจะคนแน่นคนเยอะโอ้เดินนี่เบียดกันเลยนะ ตอนแอดมินเคยไปอยู่นะครับที่เชียงใหม่โอ้โหคน แน่นเลยนะตอนสมัยลุงตู่เคยไปทีนึงนะ เอาติ้งตอนนั้นยุคลุงตู่นะครับบริษัทพาไปนานแล้ว คนแน่นคนเพียบคนเอียดคนโอ้โห นะแทบจะไม่มีที่เดินตอนนี้เป็นไงฮะ นะไม่มีเงินจ่ายค่าลูกน้องแล้วโอ้โห ก็คนมันไม่ไปเที่ยวนะครับคนมันจะเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวอ่ะ นะ คนมันไม่ค่อยมีตังค์มันก็เก็บตัวนะครับใช้ชีวิตแบบประหยัดประหยัด นะ อย่างแอดมินเนี่ยไปเที่ยวเงี้ยแต่ก่อนนะโอ้โห หมดทีนะเป็นพันเดี๋ยวนี้ก็ ไปเที่ยวทีก็ กินแบบถูกๆกินแบบประหยัดนะ นะครับกินแบบก๋วยเตี๋ยวข้างทางอะไรอย่างนี้กินแบบ ง่ายๆอ่ะนะแต่ก่อนนี่ไปเที่ยวนี่ต้องกินร้านอาหารนะหมดเป็นพันนะ สั่งทีก็จริงๆก็ไม่ได้กินเยอะอะไรมากมายเราก็สั่งสองสามอย่างนะครับ แต่มันเป็นร้านอาหารเนี่ยอย่างหนึ่งก็200 300อย่างเงี้ย สองสามอย่างก็เป็นพันแล้วนะ นะแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหต้อง นะประหยัดเลยนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเอานะก๋วยเตี๋ยวริมทาง นะ กินอะไร ไม่กินแพงนะครับกินก็200-300พอนะ เป็นเหมือนกันไหมครับนะ ยุคนี้มันเศรษฐกิจมันฝืดเคืองมากนะ หาเงินยากมากตอนนี้ ไม่เหมือนยุคลุงตู่ ยุคลุงตู่นี่เป็นไงโอ้โหเศรษฐกิจคึกคัก นะขนาดมีโควิดยังคึกคักตอนนี้ มันไม่มีโควิดแล้ว ตอนนี้ไม่มีโควิดแล้วแต่ทำไมมันยังไม่คึกคักล่ะ ไหนบอกรอดูก่อนสักเดือน2เดือนรอดูก่อนตอนนี้เป็นไงครับ จะปีหนึ่งแล้วนะ ตลาดหุ้นก็ตกนะอะไรก็ตก นะครับ ซบเซามากนะช่วงนี้ซบเซามากนะ คนเชียงใหม่ก็ถามว่าตาสว่างไหมก็ไม่ตาสว่างหรอกเดี๋ยวก็เลือกมาอีกครับ เดี๋ยวมันก็เลือกไอ้แมวมาอีก <laughs> ตาสว่างไม่ตาสว่างง่ายๆหรอกนะคนเรา ขนาดเป็นอย่างนี้แล้วยังไม่เข็ด
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ